สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารของหนุ่มๆมาฝากคุณผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ มาแล้วนะครับกับข่าวดีล่าสุดในวันนี้ และคุณผู้ชมจะได้ชมคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบของ สาม หนุ่ม RSF ไรอัน ซัน และฟอร์มนะครับ ทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้จองบัตรได้แล้ววันนี้ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่เต็มรูปแบบของ สาม หนุ่ม RSF กับบทเพลง สนุกสนาน มุกสนั่น และการโชว์ สุดอลังการ และยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่จะมาสร้างความสุขความสนุกให้กับคุณผู้ชม ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทางเพจได้เปิดตัวแขกรับเชิญคนแรกแล้วนะครับ ซึ่งคนแรกก็จะเป็นแชมป์ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค หนึ่งร้อยสาม สมัย สาวสวย น้องแก้มสุภิสรา และยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้เปิดตัวสำหรับรอบในการแสดงในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รอบ สิบสาม นาฬิกา ณ โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ เอฟ ซี ของสามหนุ่มจะต้องไม่พลาด และมาปิดท้ายกับคิวงานล่าสุดของลูกชายไรอันในวันที่ เจ็ด เมษายน ในงานประจำปีวัดกำแพง ถนนพระรามสอง ซอย ห้าสิบ แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนะครับ ตามไปให้กำลังใจลูกชายไรอันกันเยอะๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ